กดอันดูตรงไหน มีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่ สายไป แชทผมจะเต็มเลยครับ ขอบคุณพี่จาคาด้วยนะครับ ขอบคุณพี่สายุทธ ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมาที่ฉัน ฉันพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกัน สาย ตาและมือของเธอฉันดูอ่อนโยนต่อฉัน แต่ไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ ค้างเหรอ ค้าง ฉันไม่ทำเธอเสียโอ้ขอบคุณช้างจากพี่จ้าจ๋านะครับผมครับ ช้างมาแล้วสองคอก ขอบคุณพี่สาวสุดสวยด้วยนะครับ ตัวแรกผ่านไป ตัวที่สองที่สามเริ่มมาแล้วครับ ไฟข้างบนแดงตา ขอบคุณพี่จ๋าจ๋าด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องเล็กด้วยครับ เธอเธอรักท้องฟ้า เธอรักสายลม เธอรักและชื่นชมฝนที่เย็นช่ำ เธอรักภูเขา เธอรักต้นไม้ เธอรักหาดทราย เธอรักทะเล เธอรักกันแต่งตัว เธอชอบกันฟังเพลง โอ้ ขอบคุณแม่ลุงสามแม่ร้านด้วยนะครับสำหรับช้าง วันนี้เขาช้าง วันนี้เขาว่าเร็วนิดหน่อย คือวันนี้มากินข้าวบ้าน เดี๋ยวเราคือวันนี้มากินข้าวบ้าน เดี๋ยวเราร้องเพลงที่เราร้องได้ดีกว่า โดยปราศจากฉันเดี๋ยวค่อยไปฝึกมา นะ ขอบคุณของขวัญทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่เจเอด้วยนะครับ โอ้ ช้างจากพี่จะจ๋ายังมาเรื่อยๆเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โมเมด้วยเนาะ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนเลยครับ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนเลยครับ บอกตัวเองหยุดได้แล้ว จะทำร้ายตัวเองถึงเมื่อไหร่ ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ อะไรตรงไหน เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก เธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจ็บพอแล้วก็พัก ดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตาอีกเลย เธอเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก เธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เหนื่อยพอแล้วก็พัก ดีกว่า อย่าไป วิ่งตามคนที่เขา บ่เคยฮักเขา ขอบคุณเจสารุด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ออนกุ้งเทวระสวัสดีอาซอฝนด้วยครับ อาซอฝนสบายเขียวสวัสดีครับ แม่ออนกุ้งเทวระสวัสดีอาซอฝนด้วยครับ อาซอฝนสบายเขียวสวัสดีครับ แม่ออนกุ้งเทวระสวัสดีอาซอฝนด้วยครับ อาซอฝนสบายเขียวสวัสดีครับ ใครอีก ใครอีก เอ้า สุนี่ขอบคุณครับ ใคร แอดมินเรืออะไร เมื่อกี้ไปแล้ว ค้างแล้วออก ออกค้างออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝันถึงเธอ ภาพเธอยังคงสวยงามอย่างเคย มันก็ตั้งนานแล้วที่เราไม่เจอ แต่ฉันไม่เคยจะลืมเธอสักที ฝันถึงแฟนเก่า ในฝันมันช่างดี เหมือนไม่เคยเก่า และเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ เพราะด้วยเรื่องต่างๆมากมายในวันนั้นที่ทำให้เราไม่ได้ไปกันต่อ จนถึงวันนี้ได้แต่สงสัยว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจ เราจะยังคบกันอยู่ไหม เธอยังจะรักฉันใช่ไหม แล้วถ้ายังคบกันในวันนี้ คงมีความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไป เพราะในวันนี้ฉันทำได้ ฝันทิ้งแฟนเก่าๆ ขอบคุณอาซอฝนด้วยนะครับเมื่อกี้ แม่ออน พี่น้องเล็ก ทุกคนเลยครับ มาให้หายคิดถึงครับ ทักทายกันเพราะว่าจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมานาน วันนี้ก็เข้าบ้านเร็วก็เลยถือลองมาไลฟ์สดดูนะครับ วันนี้ผมจะนอนบ้านวันแรกนะครับ วันนี้ ผมจะนอนบ้านวันแรกน้องออฟสเตฟัสน่าจะได้นอนบ้านคนเดียว โอ้พอชนะยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ ได้ข่าวว่ามะขามไปไหน ไม่เห็นเมื่อกี้ พี่ขามเป็นอะไรอะ พี่ขามเป็นอะไรอะ ขอบคุณแหวนจากซอฝนนะครับ ขอบคุณสร้อยเพชรจากซอฝนนะครับ ขอบคุณส้มตำจากน้องแฟง ขอบคุณหมีน้อยจากพี่ฝน ขอบคุณนิ้วโป้งจากพี่ออน ขอบคุณพี่มิ้นบูสำหรับแมทชื่ออะไรเอ่ย ขอบคุณครับพัชรีออน ขอบคุณ ดอกกุหลาบ ขอบคุณสร้อยทอง อันดู ฮะ สำหรับแมทชื่ออะไรเอ่ย ขอบคุณครับพัชรีออน ขอบคุณ ดอกกุหลาบ ขอบคุณสร้อยทอง อันดู ฮะ สำหรับแมทชื่ออะไรเอ่ย ขอบคุณครับพัชรีออน ขอบคุณ ดอกกุหลาบ ขอบคุณสร้อยทอง อันดู ฮะ พี่มะขามรถล้ม เอ้า จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองอีกครึ่งเพลงเดี๋ยวผมจะไปตามหาพี่มะขามก่อน ไปล้มอยู่ไหนเนาะบอกเลยออกเดินทางดู กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มอรู้ตัวตื่นทำได้ร้องได้แค่สองบรรทัดนี่ มีคนเข้าเฟือก เอ้า มีคนไปรับพี่ขามกลับหรือยังล่ะ ขอบคุณพี่จ้าจ๋าครับ ช้างมาหมดหรือยัง ผมจะไปแล้ว ผมจะเผื่อได้ ผมเผื่อจะได้ช่วยเหลือพี่ขาม ขอบคุณพี่จ๋าครับ ขอบคุณพี่จ๋า ขอบคุณอซอฝนนะครับ